สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ที่ผมเดินไปนี่ก็เป็นทางเดินลงไปของสวนดาวเรืองครับอยู่ข้างหน้า ด้านข้างนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับบริเวณสิ่งแวดล้อมแถวนี้คือ นี่เขาปลูกพริกนะครับ ท่านดูครับปลูกพริกมากมายมหาศาลนะครับ ที่ว่างที่เขาว่างไว้ตรงนู้นก็น่าจะยังปลูกพริกครับเพราะว่าบริเวณนี้มัน ฝั่งซ้ายมือนี่คือ ไม่ใช่ที่ของเรานะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็คือน้อยนานะครับ เพชรปากช่องนะครับน้อยนา น้อยนานี่ก็เป็นแปลงของ คนสวนของเราเองเนี่ยครับ ท่านมองเห็นไกลๆนั้นก็จะเป็นนะครับสีเหลืองๆก็ดาวเรืองเราอยู่ด้านหลัง ฝั่งนู้นครับเป็นแปลงเก่านะครับ แปลงนั้นตัดได้ไป สิบสอง สิบสามมีดแล้วครับ สี่ห้าวันที่ผ่านมานี่คือฝนมันตกทุกวันเลยครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านดูครับว่าสวนดาวเรืองอยู่ด้านหลัง ไกลไปตรงนู้นนะครับ แต่ที่ผมก็ จะมาเดินลงไปนี่ก็คือแปลงใหม่ครับ นะ ที่เริ่มติดตุ่มดอกมาแล้วครับ จากงวดที่แล้วที่ผมรีวิวให้ท่านดูว่ามันมีเพลี้ยไฟอยู่นะครับอันนี้คือทางเดินลงไปสำหรับแปลงนู้นนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้ไปแปลงนู้นนะครับ ผมจะมาอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ขั้นตอนการทำดาวเรืองอย่างที่ผมบอกให้ฟังครับคือต้องปลูกไล่รุ่นไปครับพอรุ่นนู้นมันกำลังจะหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีรุ่นใหม่ที่จะมารองรับ เนี่ยครับ นี่ก็คือบ้านพักคนงานนะครับ ที่ สร้างเอาไว้ให้กับคนงานนะครับ ก็แค่พอสังเขปนะครับ หลังคาไม่รั่วครับ ยกพื้น เวลาน้ำหลากมาก็ไม่ท่วม นะครับนี่คือแปลงที่ผม จะมารีวิวในวันนี้ครับท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดไปสัก ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ มีโอกาสก็รีบ เดินลงมาเลย นี่ครับข้างๆเราก็คือแปลงพริกนะครับ เมื่อที่แล้วที่ผม มาทำรีวิวไปก็คือส่วนนี้โดนเพลี้ยไฟ จำนวนมากเลยนะครับ วันนี้ดอกเขาเริ่มบานแล้วนะครับแล้วผมจะมาตรวจดูว่า ยาที่ผม ให้เด็กไปฉีดไว้เนี่ยมันได้ผลเป็นยังไงบ้าง ผมคงจะเดินล้วงลึกมากไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นมันค่อนข้างแฉะนะครับ เพราะผมจะต้องขับรถกลับ เอาของกลับด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะครับผมต้องรีบไปแล้วก็รีบกลับเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือ นี่ก็กำลังจะห้าโมงเย็นนะครับแต่ว่าถ้าเห็นฟ้ามันมืดครึ้มก็เลยดูเหมือนมันจะมืดจริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงห้าโมงเย็นดีนะครับ ผมกะจะออกจากที่นี่ไปไม่เกินห้าโมงครึ่ง หมอกลงจัดมากครับแล้วก็ ผมขอถ่ายวิวให้ท่านดูก่อนครับบรรยากาศรอบๆสวนนะครับสวยมากครับ ร่มรื่น นี่ก็คือลักษณะของ ต้นที่ผมได้ทำการฉีด เพลี้ยไฟไปนะครับผมจะให้ท่านดูลักษณะใบไปก่อน ดีขึ้นจากนั้นที่แล้วค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าใบเราเริ่มไม่ไม่พุพองแล้วครับใบไม่ไม่เริ่มไม่หงิกแล้ว นะ ยังมีหงิกอยู่บ้างครับแต่ผมดูจากลักษณะแล้วนี่มันมันน่าจะหายครับ สีที่ว่าอ่อนกว่าชาวบ้านเขาเริ่มมีความเข้มข้นขึ้นมานะครับใบใหม่เริ่มจะไม่หงิกแล้วนะครับ สภาพก็ค่อนข้างจะดีขึ้นมาเยอะเลย นะครับ ดอกเป็นยังไงบ้างเอ่ย ส่วนนี้นะครับ ฝนตกทุกวันครับเนี่ยครับดูท่านดูน้ำในท้องนี้เยอะมากเลยครับ น้ำในดอกเยอะมากแต่ว่าดอกเราก็ยังโอเค นะครับ เนี่ยครับ เกษตรล่ำซำทองส้มนะครับอันนี้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับตูดมีแตกบ้างเนื่องจากว่าโรครุมเร้าครับที่ผมอธิบายฟังครับเวลา เราฉีดยาอะไรเข้าไปเนี่ย พอเขามีโรครุมเร้าเนี่ยอย่างพวกเพลี้ยไฟเนี่ยก็ไป ทำให้ใบของเรานี่มันดูดซึมอาหารได้ไม่ค่อยดีครับยาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมัน ไม่ได้ดูดซึม เท่าที่ควรนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็เป็นปัญหานี่คือว่าเฮียผมหนูฉีดยาไปแล้วเนี่ย หนูฉีดแคลเซียมโบรอนตลอดเลยแต่ทำไมตูดยังแตกอยู่ก็ต้องเราก็ต้องดูจากสาเหตุหลักเขาก่อนครับถ้าเกิดเขาเป็นเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบอย่างเงี้ยครับ ถ้าใบเราไม่มีปัญหาครับการดูดซึมอาหารทางใบเนี่ยมัน ทำให้มันไม่ดีครับพอมันไม่ดีปุ๊บเนี่ย เราฉีดแคลเซียมโบรอนไป เขาก็ดูดซึมได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เราต้อง กำจัด เชื้อโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในต้นของเราให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วทีนี้การดูดซึมอาหาร พอมันได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทีนี้แหละครับ มันจะดีมากๆเลย ดอกค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ดอกนี้ใหญ่มากสวยมาก ดอกใหญ่จริงๆเลยครับ น้องๆซีดีเกือบทุกดอกเลยอันนี้ก็คงจะเข้า พรรษาก็คงจะบานสะพรั่งเต็มสวนก็คงจะได้ตัดกันนะครับสำหรับ ดาวเรืองแปลงนี้ครับ เข้าพรรษาก็คงจะ ได้ตัดกัน แต่อย่างว่าครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดหนักที่สุดตั้งแต่ ประเทศไทยเคยเจอมาเลยครับภายในสามวันนี้ก็คือ เก้าพัน ทุกวันเลยครับ ทางรัฐบาลก็ประกาศล็อกดาวน์ ส่วนต่างๆของประเทศไทยแล้วครับก็ตอนนี้ก็ ทำมาหากินลำบากทุกอาชีพครับไม่ได้ไม่ได้ว่าอาชีพ ขายดาวเรืองเราอาชีพขายดาวเรืองเรานี่ผมว่าเป็นอาชีพที่ยังพอไปได้ดีกว่าอาชีพอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ หลายๆ ท่านประสบปัญหาอย่างมากครับโรงงานปิดโรงแรมปิด สถานที่ต่างๆปิดคนตกงานเยอะมากเลยนะครับก็เห็นใจ เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ช่วงนี้ก็ ยังหาทางออกยังไม่เจอเลยนะหลายๆคนก็โทรศัพท์มาสอบถามผมเกี่ยวกับ เอ๊ะเราจะทำยังไงต่อไปการ ปลูกดาวเรืองนี่ยังเป็นอาชีพที่ดีอยู่หรือเปล่าผมก็ยังมั่นใจว่า มันก็ยังพอไปได้ครับมันยังพอขายได้อยู่ครับดาวเรืองตอนนี้ไม่ได้ราคาตกต่ำนะครับเพียงแต่ว่าคนซื้อมันน้อย ราคาดาวนี่ยังอยู่ในราคาดีอยู่ครับเราอยู่ที่ว่าเราจังหวะที่เราจะขายเนี่ย เรามีลูกค้าไหมถ้าเรามีลูกค้านี่ก็ยังเป็น เป็นดาวเรืองที่มีราคานะครับ ผมมาดูตรงนี้ครับฟ้าแลบใบอีกแล้วครับ โอ้ใบใบใบแถวนี้รู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยครับใบที่เคยผุพองหนาๆนี่ เราสังเกตว่าพอใบเขาผุพองหนาเนี่ยใบเขาจะหงิกเข้ามาอย่างที่ผมได้ใบฟังครับแต่ตอนนี้ใบมันเริ่มแบนออกไปแล้วครับใบมันเริ่มแบนออกไปแล้ว แสดงว่ามันเริ่มคลายแล้ว โอ้โห ฟ้าเริ่มมาอีกแล้วครับผมก็จับโทรศัพท์อยู่กลาง กลาง <laughs> ที่โล่งนี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเค ผมพยายาม ขั้นตอนตอนนี้ครับผม อย่างเงี้ยครับหลายคนถามผมว่า แล้วดาวเรืองเวลาฝนตกมาเราฉีดยาได้ไหมถ้าลักษณะนี้ฉีดไม่ได้ครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะฉีดครับ คือตอนนี้ต้องรอจังหวะอย่างเดียวครับว่า ให้ใบมันแห้งครับถ้าอากาศมันปิดคือแดดมันไม่มีเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอฉีดตอนเย็นครับเราดูที่อากาศครับถ้าเกิดว่า แดดมันไม่ค่อยร้อนอะไรเท่าไหร่เนี่ยคือตอนนี้เราต้องรอจังหวะในการฉีดยาอย่างเดียวนะครับ ผสมยา จับใบด้วยนะครับยาจับใบนี่ขวดหนึ่งจำหน่ายกันไม่แพงครับยาจับใบขวดหนึ่งอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่ยี่ห้อครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แล้วเราอ่านวิธีการใช้ให้ดีครับว่าเขาให้เราใช้สัดส่วนเท่าไหร่บางทียาราคาถูกมันอาจจะใช้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ยาที่มีราคาแพงอาจจะใช้ปริมาณที่ค่อนข้างน้อยซึ่งสรุปแล้วราคามันไม่หนีกันเท่าไหร่ครับสำหรับยาจับใบ สำหรับฤดูฝนที่ฝนมีการฝนตกชุกอย่างนี้ครับท่านต้องใส่ยาจับใบเข้าไปด้วยนะครับในการผสมยาทุกชนิดครับไม่ว่ายาฆ่าหนอนยาฆ่าแมลงยาเพลี้ยไฟ ยาบำรุงยาฮอร์โมนอะไรต่างๆนี่ ผมแนะนำว่าท่านต้องผสมยาจับใบเข้าไปด้วยนะครับ พอเราผสมยาจับใบเสร็จปุ๊บเราฉีดไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เกิดมีฝนตกลงมา ยาจับใบนี่ก็ช่วยทำให้ความดูดซึมของสารอาหารมันค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นนะครับ มันก็เป็นผลดีทำให้เราไม่เปลืองยามาก แต่ลักษณะว่าฝนเพิ่งตกมาเสร็จใหม่ๆอย่างนี้ครับแล้วก็ น้ำมันยังอยู่เต็มใบอย่างนี้ครับไม่ต้องไปฉีดมันเลยครับไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าพรุ่งนี้เช้านะครับถ้าเกิดคืนนี้ทั้งคืนเลยนะครับมีลมพัดแรงใบมันแห้งได้พรุ่งนี้เช้าไม่มีฝน รอนิดนึงก็ท่านก็รีบฉีดเลยครับ บางทีสถานการณ์บางอย่างเราต้องเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ใช่ว่าที่ผมแนะนำว่าควรจะฉีดตอนเย็นดีที่สุดท่านก็จะฉีดแต่ตอนเย็นคือบางครั้งมันก็ ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่ถ้าท่านสามารถฉีดตอนเย็นได้อย่างที่ผมอธิบายฟังมันก็คือดีเพียงแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกเย็นทุกวัน ผมถาม พี่เขาบอกว่าตอนเช้าไม่ตกเฮียเนี่ยมาตกตอนบ่ายสองนี่เองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนเช้า มันยังพอมีเวลาให้เราฉีดยาได้เราก็ฉีดณเวลานั้น นะครับผม อย่างนี้ครับพอเพลี้ยไฟอะไรเราปราบเขาได้หมดทีนี้เราก็เริ่มขั้นตอนการบำรุงดอก ที่สมบูรณ์เลยนะครับ ตอนนี้ผมมียาอีกตัวหนึ่งมาแนะนำท่านครับเป็น อิมิลินนะครับผมก็ค่อนข้างอ่านชื่อเขาค่อนข้างยากครับตัวนี้ อิมิลินนะครับ เป็นยาปรับสภาพครับสำหรับอากาศร้อนมั่งอากาศหนาวมั่งฝนตกบ้างอย่างเงี้ยครับ ผมเอาตัวนี้เป็นอาหารรองนะครับเขาเขียนว่าเป็นอาหารรองซึ่งผมนำมาใช้ กับแปลงนี้ครับผมก็มีความรู้สึกว่า ต้นที่มันเคยแปลงก่อนนะครับที่หน้าก่อนหน้านี้เขามี ความเป็นดอกกระเทยครับเขาเรียกว่าดอกกระเทยคือดอกเขาไม่เต็มมั่ง สีมันเพี้ยนมั่ง เอาตัวนี้เข้าไปช่วยครับปรับสภาพให้สีเขานี่เสมอกันนะครับท่านสังเกตว่า ต้นนี้ดอกจะค่อนข้างที่จะสีจะค่อนข้างที่จะเสมอกันครับดอกจะไม่มีสีเพี้ยนท่านสังเกตให้ดีครับ จะไม่มีสีเพี้ยนจะไม่มีต้นแซมต้นไม่มีต้นอะไรครับเนื่องจากใช้ตัวนี้ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับสำหรับบำรุงต้นสำหรับ ฤดูนี้ครับผมแนะนำเป็นไบโอโฟนเลยครับซึ่งเมื่อก่อนนี่บูมฟลาเขาจะดีมากๆเลยครับแต่ตอนนี้บูมฟลาเขาเลิกผลิตไปแล้วครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ แต่ผมมาใช้คู่กันกับเฟตามีนครับอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้บำรุงดอกเขาทำให้ดอกเขาใหญ่ ไบโอโฟนนี่เป็นตัวบำรุงดอกแล้วก็บำรุงต้นไปในตัวด้วยนะครับอิลิมีน ปรับสภาพ ของต้นนะครับ บวกกับเพียวสองแล้วก็แคลเซียมโบรอนที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นยาพื้นฐานที่เราไม่ ไม่ทิ้งเขาเลยนะครับ ชุดนี้ครับห้าขวดนี้ครับผม นำมาเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถฉีดได้ประมาณ ห้าพัน ต้นนะครับ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับการเริ่มติดดอกแล้วก็ท่านจำเป็นที่ต้องฉีดนะครับเมื่อเราแก้ไขเรื่องเพลี้ยไฟมันได้ หายแล้วนะครับแล้วก็มาใช้ ห้าตัวนี้ครับซึ่งผมได้แนะนำไปก็ค่อนข้าง ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาติดตามกันต่อครับว่าเมื่อเราฉีดยาบำรุงเข้าไปในขั้นสุดยอดของเราแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับตรงนี้ก็จะเป็นทะเลดาวเรืองของเกษตรล่ำซำอีกหนึ่งแปลงอย่างแน่นอนครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับปัญหาที่เกิดขึ้นมาตอนนี้คือทุกคนถามมาว่าราคามันเป็นยังไง จะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็อีกเรื่องนึงครับแต่ตอนนี้หลายคนครับก็คือปลูก ดอกออกพรรษานี่เข้าพรรษานี่กำลังจะออกดอกแล้วเนี่ย ผมพอจะมีทางจะได้ราคาไหม ผมก็บอกว่าจากสถานการณ์ณเวลานี้ครับผมว่า ถ้าท่านใดนะครับ ได้ดอกละหนึ่งบาทนะครับสำหรับดอกใหญ่หรือว่าแปดสิบสตางค์นี่ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นราคาที่น่าจะพึงพอใจนะครับ ราคาแปดสิบถึงหนึ่งร้อยถึงเออหนึ่งบาทนะครับ ก็น่าจะ เป็นราคาที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งเลยครับสำหรับสถานการณ์ณเวลานี้นะครับ เอาละครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับที่ ทำดาวเรืองอยู่ณขณะนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบ ความสำเร็จนะครับ ผ่านโรคร้ายๆนี้ไปให้ได้นะครับ แล้วก็จะผ่านไปด้วยกัน ดูแลตัวเองครับ ใส่แมสครับ อย่าไปคุยกับใครเขามากมายจนเกินไปช่วงนี้แล้วก็ ไม่ได้รังเกียจครับ แต่เราทิ้งระยะห่างไม่ให้ คุยกันให้มันมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือนะครับหมั่นล้างด้วยแอลกอฮอล์ให้ดีนะครับ ลูกหลานที่ออกไปข้างนอกบ้านกลับเข้ามาก็พยายามให้เขาล้างมือ หรือให้ดีก็คืออาบน้ำไปเลย ก็จะเป็นการดีครับ ลดโรคลดทุกๆอย่าง ก็ขอให้เพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านครับ เพื่อนๆในใน YouTube ของผมนะครับ เพื่อนๆเกษตรล่ำซำทุกคนขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ